โอเคก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะผมวันนี้ก็อยู่ผมเนมอิสเอลและอยู่ในเกมอะสตอรี่ about my woo this one says welcome home เจ้าอู้แลกมาก นี่คือที่ a ี่ส u ตรซ์ส e ้างหมู่บ้านของพวกเข a และเป็นที่ e ี่สวยง o มมากดูท้องฟ้าสมันใหญ่มากโอ้เฮียคิดถึงสมัยก่อนนะภาพจะเจออย่างนี้โอ้โหอลังการไี่พูดกูรู้สึกแก่แล้วเนี่ยโอเคไปกันต่อ เฟรมเด่นช่วยเตตัวให้กูสกานทุกรอบเฟรมเด่นเต้นตัวไม่เคยวันใดเนี่ยโอ้ว่าไงแล้วเมืองนี้มันลอยฟ้าได้ปะหมายความว่าไงวะอ๋อ นี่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 รู้ถาเห็นแล้วนี่แน่เลยมันเหมือนไอพลังงานของชุดเราอะ่ะเออมันทําให้เราทําให้ร่อยเฟรอได้จะเป็นพลังงานได้กับชาวเมืองแน่ๆเท่าที่เดาก็มันมันก็ควรจะเป็นพลังงานพลังงานหลักลูเฟสมาเจออะไรแ,บบแปลกๆเน โอเคลืมก็ขอกราบสวัสดีด้วยผมวันนี้ก็อยู่ผมเนมิสเอลและสตอรี่ about my uncle ในพา์ที่สี่กันแล้วเดินทางกันมาไกลมากนะแต่ระยะเวลาก็ไม่นานมากในแต่ละคลิปนะสิบห้าาทีอะไรอย่างเงี้ยเฉลี่ยฉเฉลี่ยแต่พาทน,นี้น่าจะยาวอ่ะแมปมันใหญ่อ่ะน่าจะใหญ่มากอ่ะ ฮโอ้แต่สวยจริงถ้าในยุคนั้นก็ถือว่าภาพก็สวยมากเลยนะ <S <S นี่แหละนี่แหละสเสน่หเกมเขา่าททำเหนนึกถึงอ,อดีตนะอาฮาคือเธอฉันยังไม่อยากรีบตายตอนปืิดเอ,อิมาฉันตายมันไม่ดูไม่เป็นมงคลแน่เลย โอเคไปไปไปอันน่ะโอ้โหไปอ้าของเรอบไม่ไปกันไงวะนะอ๋อมันเดินน่าเมืองนี้น่าจะเดินทางเรืเลยๆที่มันลอยๆนั่นแหละเต็มๆมีกางหันหลมยักษ์ด้วยหรอ,อมันทำไมอ่ะปั่นไฟฟ้าเหรอ <laughs> along my journey i had seen many pieces of floating rock but here they were much bigger some were big enough to fit whole villages how was this possible maybe it had to do with the crystals that seemed to be everywhere อ๋อแถวนี้โอ้ยขึ้นไงอ๋อไต่ไต่แม่งในหินก้อนใหญ่ฮึดอ่าฮะอ่าฮะเลยได้เช็คไฟแล้วโอเคไม่เป็นไรได้โอเคได้ได้เลยงี้ไงต่อเนี่ยฮึอจริงมันต้องอันนี้ก่อน ่ uh, <laughs> จริงๆมันต้องไอ้นั่นก่อนแต่มันไม่จําเป็นกูก็จะบ้าทำไมกํ <laughs> าลังจะพูดว่าเออจริงมันต้องต้องขึ้นตรงนี้ก่อนเออแล้วค่อยอยืดตรงนี้นี่ If the legends were true, the stray civilization was younger than the village. Yet, they were making great progress. รูปเฟสแกเคยใช้เจ้านี่ในการเดินทางเหมือนกันีก็สแสดงว่าทาั้งทั้งที่ผ่านมาก็น่าจะตามรอยเฟสมาเลยรู้ได้ไงว่าเราตามรอยเฟสอยู่อันที่มันมีสายลักษ์ไอสีฟ้าๆนะั่เหมือนหน้าจอเรานั่นแหละเอ้ยข้างๆมีอะไรมันต้องต้อนอะไรเจ๋งๆไว้แน่นอน oh. how come they didn't use crystals in the village like that didn't they have any they did have a few <laughs> <but> <laughs> never used them the villagers thought the crystals were sacred that they were the source of life and shouldn't be fiddled with wait didn't fred use them for his power cores yes i mm -hmm. guess he was an exception the strays on the other hand they mined crystals and use them for all sorts of machinery and decorations. They praised them, too, just in another way. Wow. Really? Let's go พานี้คือเหมือนไม่ได้เล่นเอาจิงจังมากเท่าไหร่วะเก็บบรรยากาศว่ะเฮ้ let's play a game I bet that you can't get through this part without using the, no the grapple device อ๋อเฮ้ยไม่ยอมแพ้หรอมันดิที่ <c oughs> มก็ต้องตั้งแต่ถูกดีมาดียวมันมีอยู่แค่แต่หิดมันเยอะจริงลอยไปหมดเลยเฮ้ยข้างล่างไม่แหละโอ้ thank god I don't oh, know, okay. What is that? The boots, look, couldn't you wear those? Upgrade your suit. เดี๋ยวแล้วของก็ใช่แต่มันของใครอ่ะงั้นกูสโด้แล้วนะว้าว With this addition the suit felt at least 20% cooler เฉบวกความเท่ขึ้นอีก20%ใช่ไงอะมีอะไรไม่มีเนาะ

I don't know how to describe Jeng the feeling waa. of bursting through the air. <laughs> like a bullet, <laughs> so fast <laughs> that my eyes watered, and my belly was full of butterflies. <laughs> never fully in control, but still, feeling like <laughs> the coolest kid in the universe. <laughs> I guess I just described it, didn't I? I do to the feeling of the that my eyes watered, มันกดได้ทีเดียวโอเคกูคยูดเทิงกับเลยรู้สึกว่าจริงๆกระโดดธรรมดาก็ถึงกูต้องแชร์ข้างหน้าแน่ๆนะน่าจะี่้ใช้เลยอ๋อติดติดติดโอเคดีเสร็จกันรู้สึกก็กระโดดอะแล้วไปฮุกก็น่าจะถึงอยู่น,นี่ไงกูต้องไปใช้ฝั่งนูน้นอะไรอย่างเงี้ยเหมือนไม่ถึงก็พุ่งไป โอเคเราก็ไม่ควรจะใช้ป้อมเพื่อเท่าไรถึงไหมวะเงเชิดหน้าให้สูงไว้ก่อนแล้วกันมันจะได้ตาโอเคอย่างนอยมันก็ได้เอ็นโตไปได้ดีโอ้คู่สนุกแล้วแหละ I'd love to do stuff like this with crystals, just think of the possibilities. Whole machines are powered by them. I almost can't believe it. Hmm, that's cool. Why did I think of this when I saw the ice mountain? What's going on? eh I... Avenger Tower มันเหมือนอ่ะน่าดูดิเออโคตรเหมือนมันต้องมีไอ้คิงอยู่แน่ Great icy mountain loomed before me and i felt a chill run down my spine อย่าใกล้เกินอย่าใกล้เกินเดี๋ยวมันหลุดลอยติดหน้ากูได้เหี้ยมองไม่เห็นโอเคขึ้นสูงเขาบ้านพุ่งไปถึงอยู่แล้วสบายสบาย <laughs> we hadn't seen any people around yet <laughs> but ahead of us <laughs> they, like a of town. the strays from maddie's stories i could imagine how she must have longed to meet them all her life and now here they were Okay. Cool. Those must be the strays. I want to greet these people myself. Oh. Let me off. <laughs> oh, Hi guys. I'm Maddie from the village, and this is my friend. He's looking for Fred. Amazing! I've never seen anyone from inside the caves before. My name is Arvin. This wow. is Ingo, and that's Tamia. Welcome to Starhaven, oh, so, Star Haven, lads. Oh, what's it like in the village today? Village is okay, but <laughs> not like this place. We don't have machines and crystals. We're forbidden from using them. Truly. The crystals are our main source of power. Oh. The life in the village must be primitive, or should I say, simple. Yeah, well, it's not so bad. I've actually made some secret experiments on crystals myself, like this lamp. <coughs> you made that? Awesome. <coughs> I can do that <coughs> if Someone told me how. And with no prior knowledge of how <coughs> to use <coughs> it, You are a gifted young lady. I believe we shall find many things to talk about. <coughs> actually, I don't know if I can stay that long. Me and my friend are looking for Fred. Have you seen him? Sure. <coughs> The old man passed through here a few days ago. We taught him how to harness crystal energy. He was headed down to the core of the mountains. You'd have to pass through the ice cave to get there though. There is a saffron headed for the ice cave. It walks a short distance from here. Just follow the path towards the mountain, and you won't miss it. Yeah, good luck. Thanks! Bye, you guys. Bye. นไหน,ไหนมาดีก็เดินเล่นกูเดินเล่นบ้างนะขอญาตเสียมาญาตนะฮะนั่นสินะภูเขาเราต้องไปโอ้ภูขเขาน้ำแข็งยังลอยเลยนะดูดิข้างบนอะฮะเอาโอเคๆเฮ้อเ, <Hey. S 1> เอ้ยแป๊บหบนึง่งกำลังเดินไป <Hey. S 1> มาแล้ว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 ,มา,ลว,ม,าลวมาดีใจเย็นจ้า <laughs> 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 Those people were so nice. They didn't think we were strange at all, though we came all the way from the village. They were helpful and they were impressed by something I had done. <laughs> I wish more people in the village were like that. Ooh. <laughs> okay. อ่าต้องทางเนี้ยเล่นอ้อมเขาฟึบถึงไม่ยากมากลองลอยเฟสทั้งนั้นเลย ไอ้ติดฮึดึเยี่ยมโอ้มัดี้ว่าเงียบเงียบไปสักพักมัน e ูเหมือนว่าเธอจะกำลังคิดอะไรบางอย่างอูโอ้ประกอบลงประกอบเรืออะไรเจ๋งหัวแมดดี้เมืองนี้แม่งก็กว้างใหญ่มากเพราะมันเป็นเป็นเกาะลอยฟ้า มันก็แทบจะสุดลูกหูลูกตาม,มากต้องพุ่งไปสินะโอเคไม่ถึงตอ,อนนี้คุณควิคเลย grab a hold of that crate โอเค อ,อ,อ,อไม่ยอมหรอกนะไม่ถึงรีสปอนอโเเคเด์แต่น้อยเขาก็รอแล้วอยากยืมบนกล่องอะ่ะได้ไหมไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเกาะหน้าเรือไว้ไหมน้องกำลังไป ในวันน <laughs> ี้ในวันนี้ไปแล้วแต่ถ้าไปถ้ำน้ำแข็งน่าจะอันตรายอะแมดี้ไม่ควรไปนะจริงนะเราคิดว่าอ๋อ,อเราต้องขึ้นเรือไปก็ใช่เรากูไม่มีที่หุบไปแล้วอะโอเคให้แมดดี้ไปด้วยเลยเหรอโอเคได้นะ Underlying. Good day. Here's a boat to Ice Cave. Though I'd take the other one if I were you. That one goes back to the outpost. Um, I, um, wait a minute. Okay. I was thinking. I, I don't know if I should go with you. I mean, I want to, but I also want to, well, stay here. Maybe it's strange, but I just feel like these people liked me and mm -hmm. accepted me for who I am. Kind of like you. I want to be with you too and help you find Fred. I don't know what I want the most. I told Madeline that I would accept whatever choice she made. Ugh. I just never thought about it until now that maybe. maybe it wasn't Fred I was looking for when I came with you. Maybe I was just looking for a way out, somewhere to be free. Uh -huh. and i know that if anyone can find fred, it's you. if you meet him, when you meet him, tell him to come see me. okay? i promised. <laughs> thank you. i'm glad i met you. and it won't be the same without you around. goodbye. bye. bye. yeah. your oh. friend. i said goodbye to maddie. and i had a feeling that this was the last time i'd see her. but even yeah. in this sad moment, I was happy for her. She had found a place where she belonged. <laughs> there was a dampness in the air that reminded me of the <laughs> nights back home. But as the <laughs> sun was setting, I could feel the chill creeping up on me. And the path we were traveling on seemed to lead us into a second ice age. Winter was coming. Oh, <laughs> เยี่ยมฉันมีจุดจบของพาสนี้แล้วล่อไปเกือบ20นาทีเอ้ย20นาทีเลย <c oughs> ไม่ใช่เกือบโอเคถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ซับสไคร์แชร์แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งด้วยนะเพราะว่าบางทีลงคลิปไม่เป็นเวลามากกันนะแต่ว่าก็ลงก็ช่วยกดไว้แล้วกันนะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะผมตุลผม์เนมิสเอ็นและ วอริสแมนกับอ่า s y o r y about my uncle ก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับไปแล้เจนพัทนะ